ปัจจุบันอุตสาหกรรมน้ำตาลของประเทศไทยเป็นอุตสาหกรรมส่งออกรายใหญ่เป็นอันดับสองของโลกรองมาจากประเทศบราซิล และภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่ปลูกอ้อยมากที่สุดในประเทศไทยและมีโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลขนาดใหญ่กระจายตัวอยู่ตามภูมิภาค ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการแปรรูปอ้อยมีสามส่วนได้แก่น้ำอ้อยชานอ้อยและกากหม้อกรองโดยน้ำอ้อยจะนำเข้าสู่กระบวนการผลิตน้ำตาลชานอ้อยนำไปผลิตไฟฟ้าและบรรจุภัณฑ์อาหารส่วนกากหม้อกรองหรือฟิลเตอร์เค้กเป็นส่วนกากที่ปนไปกับน้ำอ้อยหลังจากผ่านเครื่องหีบก่อนที่จะส่งน้ำอ้อยผ่านเข้าเครื่องต้มโดยน้ำอ้อยดังกล่าวจะต้องถูกกรองเอาเศษผงที่ติดมาออกก่อน และฟิลเตอร์เค้กนี้ส่วนใหญ่จะนำไปใช้ในการปรับปรุงดินสำหรับปลูกอ้อยครั้งต่อไปแต่ด้วยปริมาณกากหม้อกรองที่มีจำนวนมากจนเกินความต้องการทางด้านเกษตรกรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นจึงได้นำแนวคิดทางด้าน บี ซี จี เข้ามาใช้โดยศาสตราจารย์ธนากร วงศ์วัฒนาเสถียร คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ทำการวิจัยการนำฟิลเตอร์เค้กมาใช้เป็นพลังงานเชื้อเพลิงอัดเม็ดสำหรับอุตสาหกรรมต่อไป
สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์ ดรธนากร วงศ์วัฒนาเสถียร สังกัดสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาลัยขอนแก่นครับ โครงการวิจัยโครงการนี้เนี่ยเริ่มต้นมาจากการที่เรา คิดว่าในอุตสาหกรรมน้ำตาลเนี่ยนะครับจะมี Product คือน้ำตาลทราย แล้วก็มีของเสียที่เรียกว่าชานอ้อยกับ กากหม้อกรองนะครับซึ่งเราเรียกว่าฟิลเตอร์เค้กนะครับ ซึ่งชานอ้อยเนี่ยก็ถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างแพร่หลายอยู่แล้วนะครับคงเหลือแต่กากหม้อกรองที่ยังเป็นปัญหาในเรื่องของการจัดการของเสีย เราก็เลยมีแนวคิดว่า ถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนของเสียนี้ ให้มาเป็นประโยชน์ โดยเฉพาะในเชิงของพลังงานนะครับในการศึกษาครั้งนี้เนี่ยเราเริ่มต้นจากการศึกษาในระดับห้องปฏิบัติการหรือว่า lab scale นะครับโดยใช้นักศึกษาระดับปริญญาโท นะครับเราก็ได้ผลการทดลองแล้วก็พบว่า กากหม้อกรองเนี่ยก็มีศักยภาพ นะครับที่จะสามารถนำมาเป็นพลังงานเป็นเชื้อเพลิง นะครับใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมน้ำตาลได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขยายผลจากการศึกษาในระดับ lab scale เนี่ยให้เป็นระดับ pilot scale หรือ industrial scale โดยการออกแบบดีไซน์อุปกรณ์นะครับ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับสามารถผลิต ตัวเม็ดเชื้อเพลิงหรือเราเรียกว่า filter cake pellet เนี่ยนะครับได้ถึง สองถึงสาม ตันต่อวันนะเพื่อใช้ใน boiler นะครับกระบวนการผลิตเนี่ยก็จะแบ่งขั้นตอนออกเป็นเริ่มจากเราเอาวัตถุดิบก็คือตัวกากหม้อกรองนะครับมา อบแห้ง ผ่านตัว เครื่องอบแห้งที่เราเรียกว่า rotary drum นะครับซึ่งมีขนาดใหญ่หลังจากอบแห้งเสร็จแล้วก็ เอาตัวฟิลเตอร์เค้กที่แห้งแล้วเนี่ยไปผ่านกระบวนการอัดเม็ด นะครับเพื่ออัดเป็นเม็ดเชื้อเพลิง หลังจากที่เราได้เม็ดเชื้อเพลิงมาแล้วเนี่ยนะครับเม็ดเชื้อเพลิงก็จะถูกป้อนเข้าไปในหม้อไอน้ำหรือ boiler นะครับเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงเผาไหม้แล้วก็ผลิต ไอน้ำ เพื่อใช้ประโยชน์ในกระบวนการผลิตน้ำตาลหรือแม้แต่ใช้ประโยชน์ในเชิงของการผลิตไฟฟ้า ปัญหาของโรงงานน้ำตาลก็คือการที่เรามีเชื้อเพลิงไม่พอใช้ นะครับต้องหาเชื้อเพลิงอื่นมาเสริมดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนตัว ของเสียเหล่านี้เนี่ยให้มาเป็นเชื้อเพลิงก็จะทำให้โรงงานน้ำตาลเนี่ยสามารถใช้เชื้อเพลิงได้ นานขึ้นประหยัดต้นทุนในการที่จะต้องไปซื้อเชื้อเพลิงอื่นต้นแบบที่เราสร้างขึ้นซึ่งมีกำลังผลิตประมาณ สองถึงสาม ตันต่อวัน นะครับนำไปใช้ร่วมกับชานอ้อยนะครับในการผลิตไฟฟ้า นะครับเราก็พบว่า สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้เพิ่มขึ้นถึง นะครับปีละประมาณหนึ่งล้านหน่วย นะครับแล้วก็คิดเป็นมูลค่าเนี่ยถ้าโรงน้ำตาลโรงนี้ขายไฟให้กับการไฟฟ้า ในราคาหน่วยละประมาณสี่บาทนะครับก็จะมีมูลค่าเพิ่มนะครับถึงประมาณสี่ล้านบาทต่อปีเราวิเคราะห์ในทางเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยก็มีความคุ้มค่านะครับเพราะว่างบประมาณที่เราลงทุนไปเนี่ยประมาณสิบล้านบาท นะครับเพราะฉะนั้นสองปีกว่าก็คืนทุน นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่โรงงานเนี่ยได้ประโยชน์นะครับในการใช้ผลงานวิจัยของเราโครงการวิจัยนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราได้พยายามคิดที่จะเปลี่ยนของเสียมาใช้ประโยชน์ในรูปของพลังงานนะครับซึ่งก็เป็นโครงการที่สนับสนุนแนวคิดทั้งในส่วนของ Zero Waste แล้วก็ในส่วนของ บี ซี จี นะครับเพื่อที่จะนำ ของเสียซึ่งเป็นของเสียชีวภาพเหล่านี้นะครับวนกลับมาเพื่อใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมก็จะทำให้ เราสามารถที่จะช่วยกันลด การปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็น ปัญหาของภาวะโลกร้อนหรือสภาพการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะครับก็เป็นสิ่งที่เราสนับสนุนแล้วก็เป็นนโยบายหนึ่งที่ภาครัฐเองก็ให้ความสำคัญประชาคมโลกนะประเทศต่างๆก็ให้ความสำคัญในส่วนนี้อยู่ครับ
จากของเหลือทิ้งในอุตสาหกรรมน้ำตาล เปลี่ยนเป็นพลังงานชีวภาพหมุนเวียนที่ใช้ในอุตสาหกรรม นับว่าเป็นผลงานที่ต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมสีเขียว โรงงานอุตสาหกรรมได้ใช้พลังงานหมุนเวียนเป็นการลดต้นทุนได้อย่างมาก และก้าวสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป